สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะนะคะเป็นสปริงโรลนะคะ อันนี้เราจะมาผัดไส้นะคะ อันนี้เป็น เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่สับ ลงไป ทำให้มันสุกก่อนนะคะ ทำให้มันละเอียดนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะว่าเราจะทำไส้อะไรนะคะ บางคนก็ใส่เบคอนใส่แต่ผักโอ้ยเราลืมวุ้นเส้น ตายแล้วต้องแช่วุ้นเส้นแล้ว ก็จะมาเอาแครอทลงนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ อันนี้แครอทแล้วก็ กะหล่ำนะคะ ก็เห็ดหอม เห็ดหอมสด ผัดรวมกันเลยค่ะ นี่เป็น แผ่นแป้งนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะที่เราจะห่อ เราจะทำห่อเล็กๆนะคะ เส้น
วันนี้เราจะมาห่อปอเปี๊ยะกันค่ะ ผัดเครื่องเสร็จแล้ว มาทำกันเลยค่ะ จะทำห่อเล็กๆนะคะ มันเป็นแผ่นแป้งแบบไม่ใช่แบบที่ห่อปอเปี๊ยะเลยนะอันเนี้ย แต่เราซื้อมาแล้วก็เอาไปใช้ให้มันคุ้มไปเลย ทำอันเล็กๆลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ทำให้มันแน่นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แน่นมาก ถ้ามันหลวมมันเวลาทอดแล้วมันจะอมน้ำมัน มันไม่ใช่แผ่นแบบที่ห่อปอเปี๊ยะแบบนั้นนะคะ มันก็จะห่อยากหน่อย อันนั้นเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่เหมือนกัน ไม่ได้ซื้อแบบนั้นมา จะเป็นอย่างนี้ ทำเป็นเหมือนปอเปี๊ยะสดไปเลย นี่ค่ะเป็นแผ่นอย่างนี้ ที่เขาห่อปอเปี๊ยะจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เปี๊ยะเราเสร็จแล้วค่ะ ทำไม่เยอะค่ะ ทำทานได้สัก2 ครั้ง